สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องชาทูเดอะมูนวันนี้จะมาแจกสูตร ชานมใต้หวันชงเหยือก หรือชงใส่แกลลอน สอง ลิตรไว้เทขายนะคะ เหมาะสำหรับการเทขายในเวลาที่ลูกค้าเข้ามาพร้อมกันเยอะๆ จะช่วยลดเวลาการชงต่อแก้วมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็จะไม่ได้รอนานด้วย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ชั่งใบชานะคะ ใบชาที่เราใช้ในวันนี้เป็นใบชาบลูมอคค่านะคะ ใบชาใต้หวันพรีเมียมขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปริมาณใบชาที่เราใช้นะคะ สามสิบ กรัมค่ะ ใบชาบลูมอคค่ากลิ่นเขาจะไม่หอมโดดเกินไปนะคะ แล้วก็กลิ่นใบชาเขาไม่ฉุนด้วยค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายขาว ปริมาณที่เราต้องการคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยครีมเทียมดีมี่ซองสีฟ้า ปริมาณที่เราต้องการ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราจะเพิ่มความเข้มความกลมกล่อมให้กับชานมด้วยผงชาเนสทีสำเร็จรูป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน สามร้อยมิลลิลิตร เตรียมส่วนผสมครบแล้วเราเริ่มชงกันเลย เราต้องการน้ำร้อนที่ปริมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิลิตร แล้วก็นำผงใบชาเทลงไปในน้ำร้อน แล้วก็คนใบชาเป็นเวลา หนึ่ง นาทีค่ะ เราจะอบใบชาไว้ที่ สิบ นาทีนะคะ อบใบชาครบนาทีแล้วเราก็จะมาคนใบชาอีกหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อจะให้กลิ่นแล้วก็สีของใบชาเข้มหอมกลมกล่อมขึ้นค่ะ นำผ้ากรองที่ลวกน้ำร้อนทำความสะอาดแล้วมากรองใบชาค่ะ เราจะสกัดใบชาให้ได้น้ำที่ หนึ่งพันหกร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใบชาเขาจะไม่ค่อยอมน้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะจะเป็นใบชาเล็กๆไม่ได้เป็นใบละเอียดค่ะ เราจะไม่ได้บีบสกัดเอาน้ำจนแห้งนะคะ เราจะเอาแค่พอประมาณค่ะ เราจะใส่ผงชาเนสทีเข้าไปกับน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อจะให้ผงละลายง่ายขึ้นค่ะ ตามด้วยครีมเทียมนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ นมข้นหวาน สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ชงเสร็จแล้วเราจะเทใส่แกลลอนนะคะ เป็นแกลลอน สอง ลิตรค่ะ แล้วเราก็จะนำไปแช่เย็นหนึ่งคืนนะคะ ให้ใบชาหอมขึ้นนะคะ แล้วก็จะลดการฝาดของใบชาลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของนมของผงใบชาก็จะได้เข้ากันค่ะ ก็จะได้กลิ่นที่หอมฟุ้งๆติดปลายจมูกขึ้นมาค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมันนัวด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ได้ใส่ส่วนผสมของนมข้นจืดนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำเราเสียเร็วค่ะ สูตรนี้จะแช่ในถังน้ำแข็งได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสเพิ่มส่วนผสมได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ